ครับมาฟังข้อมูลเจ้าสาบ้านเนินของอบุญยรัตน์กันบ้างครับไก่ตัวนี้เป็นลูกเกิดของอบุญยรัตน์ครับพ่อเขาคือลูกของดำลือลั่นแม่เขาเป็นลูกมดตะนอยนะครับเจ้าสาบ้านเนินนี้นะครับเตะหนแรกก็เขาบอกว่าเก่งเลยนะครับไก่คอกนี้มีทั้งหมด3ตัวเนาะตัวผู้1ตัวเมีย2นะครับหนึ่งในนั้นก็เป็นเจ้าสาบ้านเนินด้วยนะครับเตะหนแรกก็ตีเขาน็อกนะครับตีคู่ต่อสู้นอนไปเลยนะครับแล้วเอาไปไล่แข้งที่บนป่ามา1เที่ยวก็ชนะอันหน่อยมานะครับแล้วออกไปชมลมอีกล่าสุดเลยนะครับก็ไปชนะอันกันหน่อยอีกนะครับก็ล่าสุดไปสนามมาตรฐานนะครับไปที่บุรีรัมย์มาเลยนะครับชนะอันกันหน่อยอีกแล้วนะครับก็หลังจากไฟนั้นได้เลี้ยงออกหาคู่ชนในไฟนี้ซึ่งได้ติดคู่กับทางเจ้าสารวัตรของชอโชคเจริญ98ฟาร์มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนเปรียบกันนะครับคู่นี้เป็นไก่เก่งทั้งคู่นะครับกำหนดการที่3อันความมันอยู่ที่ 2.2M วันเสาร์ที่ 14 ธันวาคมนี้นะครับณมหาลาภหกเกากินคน PPFC ทั้งหลายนะครับไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนนะครับใครที่เป็น FC ของชอโชคเจริญ98ฟาร์มและอบุญยรัตน์กำไรคนดูอีกแล้วเนาะใครนะครับที่ยังไม่มีช่องทางเข้าดูถ่ายทอดสดอยากชมคลิปเก่าคลิปย้อนหลังขอข้อมูลเพิ่มเติมเอาไปดูเอาไปชมเอาไปเป็นแนวทางก่อนวันเสาร์นี้ไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยนะครับเราได้รวบรวมข้อมูลไว้หมดแล้วไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยครับ